ดีเจเจมส์โพสต์หมีพีชเข้ามาเม้นอย่างไว กลายเป็นแฮชแท็กติดฮิตในโลกโซเชียลไปแล้วสำหรับแฮชแท็กไม่สนิทอย่าติดหมี ซึ่งเกิดจากกรณีข่าวที่ชาวเน็ตจับสังเกตแคปชั่นของสาวแพทริเซียกู๊ดอดีตคนรักของนักแสดงหนุ่มไฮโซ พีชพัชระจิราธิวัฒน์มีอีโมติคอนรูปหมีเหมือนกับแคปชั่นของไฮโซหนุ่มโน้ตวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์และอีโมติคอนหมีอยู่ในหมวดของหลอดไฟ ซึ่งคล้องกับธุรกิจของบ้านหนุ่มโน้ตที่เกี่ยวกับหลอดไฟอยู่แล้ว แต่เพราะความที่แพทริเซียบอกว่าโน้ตเป็นแค่คนรู้จักไม่ได้สนิทกัน ส่วนอีโมติคอนรูปหมีที่โพสต์แซวฝ่ายชายในฐานะเพื่อนทำให้ชาวเน็ตหลายคนวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องดังกล่าวทำนองว่าไม่สนิทกันแล้วทำไมถึงโพสต์อีโมติคอนแซวกัน และมองว่าอีโมติคอนหมีเป็นเหมือนโค้ดลับที่รู้กันสองคน จนกลายเป็นที่มาของแฮชแท็กดังกล่าวนอกจากนี้ทางด้านของดีเจเจมส์ล่าสุดก็ได้ตามเทรนด์รีบโพสต์รูปหมี พร้อมแคปชั่นไม่สนิทอย่าติดหมี ทางด้านพีชก็ได้เข้ามาคอมเมนต์อย่างไวด้วยข้อความว่าใจเย็นๆนะพี่ขอร้องเลย ส่วนดีเจเจมส์ยังไม่หยุดคอมเมนต์ย้ำความชัดเจน ด้วยข้อความว่าพี่ชัดเจนรักน้องนะครับ
ครับ
บ้างคะ
อะไรนะครับ
กับ
อยากพูดอะไรก่อนไหม
กับค่ะอยากพูดอะไรบ้างคะหนู
จริงๆ สิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดนะครับคือผมต้องขอโทษทุกคนก่อนล่วงหน้า
ค่ะ
ผมต้องขอโทษจริงๆ ที่ผมโกหกในวันนั้นนะครับผมเพราะผมคิดว่า
เอายอมรับว่าโกหก
ปัญหานี้ผมแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้ ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่คุยกันภายในแล้วแก้ปัญหาได้
ค่ะ
อืม
แสดงว่าณวันที่ออกมาพูดคือยังไม่
มันมีปัญหาอยู่แล้ว
คือถามว่ามีเหตุการณ์ไหมมีครับ แต่ผมคิดว่าทุกคู่ของทุกคนมีปัญหาฮะแล้วเราคิดว่าไม่จำเป็นที่เราจะต้องมาบอกทุกๆคนเพราะมันคือเรื่องภายในอะฮะเราคิดว่าถ้าปัญหาเนี้ยมันจบกันโดยที่ว่าการที่เราให้โอกาสกันเนี่ย
ค่ะ
มันก็น่าจะจบ แต่ทีนี้เนี่ยมันเกิดการที่ว่าเราให้โอกาสกันไปหลายครั้งแล้ว
อืม
แล้วมันก็ไม่ work
อืม
สุดท้ายแล้วมันก็เป็นตามที่เห็นนะครับ
ระยะเวลาของการเกิดปัญหามันประมาณช่วงไหนคะน้องพีท
ถ้านับระยะเวลาจริงๆมันก็เป็นระยะเวลาเป็นเดือนนะครับ
อืม
ใช่
คือณวันนั้นเราคิดว่าเราสามารถแบบว่าทำให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้
เดี๋ยวนะผมว่าเดี๋ยวนะมีคนถามพร้อมกันสองคนขอโทษ สาเหตุหลักๆ คืออะไรเหรอครับ ผมว่าสาเหตุหลักๆ มันคือ หนึ่งคือผมว่าเราก็ไม่ communicate กัน
อืม
สองมันก็เป็นเรื่องของ บุคคล
อืม
นะครับ ที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันออกไปอย่างนี้ได้ยังไงเนาะ
อืมคือณวันนี้ก็คือสรุปว่าเรากับแพทริเซียคือเลิกกันแล้ว
เรียกว่าเลิกกันแล้ว
ก็ถ้าจะให้พูดตรงๆก็ใช่แหละครับ ผมก็เลิกกันแล้วล่ะครับ
อืมนานหรือยังคะ
ก็ถ้าเอาจริงๆนะครับ คือช่วงที่เขาไปเที่ยวกับครอบครัวแหละครับ ช่วงที่เขาอยู่ที่
อืม
โปรตุเกสครับกำลังจะ
โปรตุเกส
แปลว่า
เดินทางไปอังกฤษ
ตอนงานนาฏราชก็คือความสัมพันธ์เรายังเป็นสถานะคือแฟนกันอยู่
คือสถานะตอนนั้นยังเป็นอยู่ครับเพราะเราก็พยายามแก้ปัญหากันอยู่นึกออกไหมฮะคือมันก็ เรื่องแบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้อะเราก็พยายามให้โอกาสกันว่าทำยังไงให้มันดีขึ้นได้ไหมหรือเราจะ ปรับอะไรยังไงสุดท้ายแล้วมันไม่ work
ตอนนี้หลายคนพุ่ง
ตอนที่พีทให้โอกาสอะค่ะ เขาได้ ปรับปรุงตัวบ้างไหมคะอีกฝ่ายหนึ่ง
คือในเรื่อง detail นี้ผมขอไม่พูดเนาะว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นบ้างคือมันผมก็เองก็อยากให้มันมี space บ้างนิดนึงว่าแบบเรื่อง
อืม
personal ส่วนตัวขอเก็บไว้บ้าง
แสดงว่ามันมีปัญหากันมาคาราคาซังหลายครั้งแล้ว
พี่จับ
มันก็ไม่เชิงว่าคำว่าคาราคาซังขนาดนั้นคือมันก็มาเป็นเคสเคส
อืม อืม
นะครับ
กับข่าวลือมันหนา
พี่ตัดสินใจยากไหมครับตอนนั้นที่เราตัดสินใจว่าเราจะเลือกเดินออกมาอย่างเงี้ยลูก
ยากครับไม่ว่าใครก็ยากทั้งนั้นครับ
อืม
นึกออกไหมฮะคือ
ปัญหามันเกิด
เราไม่ ได้อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดครับไม่มีใครในโลกนี้ต้องการให้เรื่องแบบนี้เกิดผมว่าแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่ต้องการให้เรื่องแบบนี้เกิดแต่สุดท้ายมันเกิดขึ้นแล้ว เราก็ต้อง ทำไงได้เราก็ต้องเดินต่อทุกคนต้องใช้ชีวิตไปข้างหน้า
กับข่าวลือมันหนาหูเกินพีท
คนมองว่าพีทเป็นคนให้โอกาสแล้วก็ยื้อรักครั้งนี้ไว้
ให้โอกาส
คือผมแค่คิดว่าใน relationship คุณควรต้องสู้อะครับ
อืม
คุณต้องสู้เพื่อ relationship ของคุณนึกออก
อืม
อืม
ป่ะคือ ซึ่งนั่นเป็นหน้าที่ที่เราควรต้องทำเพราะผมคือหน้าที่ที่ผมทำ
อืม อืมแต่อะไรที่ตัดสินใจแล้วว่าเรา
อะไรคือเหตุผลที่เราบอกว่า เราจะไม่ให้โอกาส
ไม่สู้แล้วเราหยุด
อะไรคือแบบ
คือมันก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากสู้อะครับแต่ผมแค่รู้สึกว่ามันสุดท้ายมันมาถึงจุดที่เรียกว่า มันน่าจะซ่อมไม่ได้แล้วจริงๆเราเลยตัดสินใจว่า
อืม
ดีกว่า
ซ่อมไม่ได้นี่ระดับไหนพีทมันต้องมีปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยไหมอย่างบุคคลที่สามอะไรเงี้ย
คือในเรื่องบุคคลที่สามผมขอไม่พูดถึงแล้วกัน
อืม
เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของผมแล้ว
อืม